นี่ ยุทธศาสตร์ตรงนี้ อยู่นี้ ไปทางนี้ ยุทธศาสตร์ตรงนี้ เราจะรบแบบนี้ อย่าไปทางนี้โดยตรง เราต้องมีหลายทาง เราออกตรงก็ได้ เราออกขวาก็ได้ มันต้องสู้รบให้ได้ ตรงนี้ป้องกันกัน การสื่อสารจะไม่รู้เรื่องกัน เราต้องสื่อสารให้รู้เรื่อง เราต้องฟังกันด้วย ฝั่งนี้คือใจด้วยต้องสู้ด้วย ใจต้องสู้ด้วย ใจทางนี้ต้องมาด้วย แต่ทางขวาเป็นไง เราต้องสื่อสารกันให้หมด แล้วจะยิงปืนใหญ่ยังไง ทางกองทางซ้ายนี่คือ ต้องสื่อสารทางขวาให้ดี ใช้สมอง มันตีแนวเดียวกัน ตีแนวราบเดียวกัน ตีแนวเดียวกัน เราต้องฟังกันด้วย จะสู้กัน เราต้องสู้กัน ต้องสื่อสารกันให้ดี รบ รบกัน แล้วยิงกัน เอาตีซ้ายก่อน ตีซ้ายให้เกลี้ยงก่อน คิดให้ดี คิดให้ดี สื่อสารกันให้รู้เรื่อง เราจะรบแบบไหน จะสู้แบบไหน ฟังสัญญาณมือ สัญญาณมือบอก บอกไม่มีอะไร ไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไร ถ้าฝ่ายตรงข้ามคิดต่อสู้ เรามองไปไกลกว่านั้น มองไปไกลเลย ว่าเราจะทำไง เราเขียนแผนที่ แล้วก็วิทยุสั่งการกันเลย สั่งการเลย สั่งการ ตีไอ้ฝั่งนี้ รุก รุกไหม รุกเข้าไป รุกเข้าไป ฝั่งซ้ายรุกเข้าไป เราจะรู้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาต้องสื่อสารกัน เราบอกมองเครื่องบินข้างบน จะช่วยโจมตีไหม โทรศัพท์บอกเครื่องบินข้างฝั่งข้างบน สื่อสารข้างบนเครื่องบินโจมตีไหม โจมตีไหม แล้วไงต่อ
ตอนนี้โจมตีข้างล่างลงกลับ
ดูแล้วสถานการณ์เราเอาอยู่ โอเค แต่ถ้าเราเอาไม่อยู่ทำไง เราตีเฉียง ตีเฉียง ตีเฉียง เฉียงซ้าย เฉียงขวา อ๋อ ตีให้ตรงจุด ตรงจุดตรงนี้ ซ้ายก็ ขวาก็เฉียงมานี่ ซ้ายก็เฉียง ขวาก็เฉียงไปข้างหน้า อ๋อ ต้องฟัง ฟัง